วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปของ Random นะคะ คนที่ยังไม่มีคู่หรือพูดง่ายๆก็โสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนคุยด้วยแต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้าง คุยกันไปก็ไม่รู้เรื่องคุย คุยแล้วเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าคุยกันมานานแต่ว่าสถานะก็ไม่ชัดเจนหรือว่ามามาหายหายแบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ที่เป็นสถานะอีหยังวะไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้เป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย เออมาดูซิมันจะเป็นในทิศทางไหนก่อนปีใหม่นี้นะคะ จะได้บทสรุปไหมนะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่า กระต่ายเนี้ยจะดึงดูดพลังงานของใครเข้ามานะคะ เช็คพลังงานกันก่อนนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่าน การอ่านแบบนี้ <laughs> ขอโทษที การอ่านแบบนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป general reading นะคะ ไม่ได้โฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้เก็บเอาไปพิจารณาเอาเองด้วยวิจารณญาณของคุณนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณที่กระต่ายคอลเล็กได้วันนี้คือ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะ อืม ไม่เป็นคนที่ออกตัวนะคะ ไม่ชอบอยู่หน้ากล้องนี้ก็ได้ แต่เป็นคนที่ชอบอยู่เบื้องหลังนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ คิดวิเคราะห์เก่งนะคะ ชอบใช้ความคิดเนี่ยเห็นไหมคิดจนแบบหนวดเขาขึ้นแล้ว หนวดเป็นสีขาวแล้ว บางคนนะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษเป็นธาตุไฟ แต่ว่าเป็นธาตุไฟที่โอนโซอ่ะเป็นธาตุไฟที่นิ่งๆ เข้าใจความหมายไหมเป็นธาตุไฟแต่นิ่ง หมายความว่าผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ จะทำอะไรก็ไม่ผลีผลาม แต่ยังมีไฟตลอดนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ยังคิดยังคิดอยากจะทำโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้อยู่เสมอนะแต่ว่าจะอยู่กับความคิดเป็นแนวแบบ ผู้จัดการเป็นแนวเจ้าของกิจการ เป็นแนวแบบ คนที่มีตำแหน่งอ่ะ อืม ก็เลยแบบ ชอบคิดมากกว่านะคะ เป็นคนที่คิดเก่งวางแผนเก่งแบบนี้ก็ได้นะคะ รู้หลบเป็นหลีก รู้ปีกเป็นหางอะไรอย่างเงี้ย เออ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางอะไรเงี้ย จะไม่ได้เป็นแนวแบบ show off นะคะ เป็นแนวแบบ นิ่งๆนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ว่า ซัดกลับอย่างตรงไปตรงมา แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในราศีเมษ เอ่อ ราศีเมษหรือว่าธาตุไฟก็ได้ แต่ด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นนะตอนนี้คือคุณเป็นประมาณนี้นะคะ นิ่งๆรอดูอืมรอดูเหตุการณ์ รอดูสถานการณ์ รอแก้ไขปัญหา หรือว่าเป็นคนที่คอย support ในที่ทำงาน เป็นคนที่คอยแก้ปัญหาอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับลักษณะของ ไอ ที นะคะ เป็นคนที่จะต้องคอยแก้อะไรอยู่ด้านหลังนะคะ เบื้องหลังประมาณนี้ก็ได้เนาะอ่ะมาดูกันนะคะ เพราะว่าแต่เห็นสายสัญญาณสื่อสารมาเยอะนะคะ <laughs> ก็เลยนึกถึงชาวไอทีนะคะ ที่จะต้องมีความแบบ รอบคอบนะคะ ใช้ความคิดกับการสื่อสาร กับอะไรที่แบบต้องมีประสบการณ์ด้วยแบบเนี้ยเนาะ อ่ะ มาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงล่ะ ตัวเขานะคะ พลังงานประมาณไหนคะ ตัวเขาพลังงานประมาณไหนคะ อึ๊บ ตัวเขานะคะ อืม ไม่ค่อย happy นะในความสัมพันธ์หรือว่ากำลังงอนใครอยู่นะคะ งอนคุณหรือว่าไม่ได้ คือเป็นคนที่ไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ อยากจะได้รับการทนุถนอม อยากโดนเอาใจ อยาก spoil อะไรเงี้ย แล้วก็อยากควบคุมในความสัมพันธ์ ทั้งที่จริงๆตัวเองก็ไม่เอาตัวเองเข้าไป commit ขนาดนั้น ไม่ได้เป็นความสุขให้กับใครได้ขนาดนั้น หรือว่าเขาเองไม่ได้เป็นความสุขให้กับคุณได้ขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้อยากให้คุณขนาดนั้น แต่เป็นคนที่อยากจะควบคุม control คุณนะคะ แต่นิสัยอะดูแล้วพลังงานคือเป็นเด็กกว่าคุณมากนะ อืม คุณเป็น คุณเป็น The Emperor เขาเป็น Queen of Swords อะอยากเอาอกเอา อยากให้คุณเอาอกเอาใจ แล้วก็แบบเนี้ย อย่างเงี้ย ใจดีกับเขานะคะ อยากให้คุณใจดี แต่ตัวเองก็อยากควบคุมคุณอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาก็รู้นะว่าคุณอะมีของนะคะ คุณเป็นสิงโตแต่เขาเป็นคนเนี้ย อืม เขาแบบอยากให้คุณใจดีกับเขานะคะ อืม เป็นคนเอาแต่ใจแหละ ธาตุลมได้นะคะ มิถุน อืม แต่มองเห็นมิถุนนะ <laughs> เป็น เป็นมิถุนนะคะ หรือว่าเป็นสิงห์อย่างนี้ก็ได้ เป็นช่วงที่เขางอแง งองแงง อยาก อยากโดนเอาใจ อยากโดนง้ออย่างนี้นะคะ ต้องมาง้อเขาเท่านั้น เขาจะไม่เข้าหาอะไรแบบนี้ แล้วด้วยคุณมีพลังงานแบบเป็น The Emperor อะ เขายิ่งไม่พอใจหนักเลย คุณเหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็รอดูผล แต่เขาเหมือนกับอยากให้คุณ เอ่อ step toward นะคะ อยากให้คุณเข้าหามากกว่านะคะ อ่ะ ดู มันจะเป็นยังไงไปได้ มันถึงเป็นอะไรที่มันไม่ชัดเจนสักทีถูกไหม อ่ะ มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์โดยทั่วไปนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ หรือว่า เอ่อ ดูเหตุการณ์ก่อน สถานการณ์ทั่วไปกับคนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ทั่วไปกับคนคนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ แต่ว่าจะได้ใช้เวลาด้วยกันนะ มันจะได้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสเข้ามาเป็นเวลานะคะ เป็นเรื่องของเวลา เป็นการได้กินเลี้ยงฉลอง ได้ไปใช้เวลาด้วยกันนะคะ แต่ว่าการมาใช้เวลาด้วยกันมันอาจจะเป็นการ เอ่อ ได้เจอแบบตัวต่อตัว ได้เห็น ได้เห็นท่าทีของกันและกันนะคะ ก็จะอาจ จะไม่ต้องจำเป็นต้องสื่อสารกันด้วยจิต หรือว่าเป็นการสื่อสารที่มันดูลึกซึ้ง แต่เป็นการเจอกันที่มันเหมือนรู้สึกดีใจจนความรู้สึกมันแตกกระเจิงแบบนี้ก็ได้นะ อืม เออ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปง้อเขาไหม หรือว่าตัวเขามาง้อคุณไหม แล้วมีของขวัญมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ อืม แล้วมันดูเหมือนกับจะต้องได้ใช้เวลาด้วยกันนะ อ่ะ ก็ดูดีนะคะ ต่อให้มันเป็นไพ่ The High Priestess กับหัวก็ช่างนะ แต่แต่มองว่าคือเราไม่จำเป็นต้องใช้จิตเยอะ ไม่ต้องเอ่อเซนกระแสจิตหากัน ไม่ต้องส่งกระแสจิตหากัน แต่เป็นการมาพบ พบเจอกันนะคะ ด้วย ด้วยตัวตน ด้วย สองคน คนสองคนมาเจอกันอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่ได้เจอกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าช่วงเนี้ย ช่วงเดือน ช่วง ช่วงเนี้ย สัปดาห์เนี้ย ช่วงเร็วๆเนี้ย คุณกับเขาอาจจะต้องไปยุ่งหรือว่าไปอยู่ในสังคมของตัวเองนะคะ อย่างเช่นไปกินเลี้ยงปีใหม่บริษัทนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลามาโฟกัสกันและกันอะไรเงี้ยแต่มันดูมีโอกาสบางอย่างอยู่นะคะ มีคอยขึ้นมา มีเหรียญขึ้นมานะคะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเขานะคะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ คนคนนี้รู้สึกไงกับคุณ รู้สึกว่าอยากควบคุมคุณจริงๆนะ อยากให้คุณใจดีกับเขาทั้งที่เขาเนี่ยก็รู้ว่าเขามีเขี้ยวเล็บนะคะ แต่ก็อยากได้ความทนุถนอมจากคุณ เขาเป็นคนที่ ไม่อ่อนหวานไม่อ่อนโยนก็ได้ แต่ความอ่อนหวานอ่อนโยนของคุณอะหรือความใจดีนะคะ ความความใจดีความใจเย็นของคุณ มันใช้กับเขาได้ เอาเขาอยู่นะคะ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ ทำให้เขารู้สึกได้ดีขนาดนี้เนาะ ต่อให้คนคนนั้นดูสวยดูฉลาดดูแบบ ดูแล้วน่าสนใจนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ย ดูดี มันมันเหมือนกับว่าไม่ได้ใจเขา แต่สิ่งที่ได้ใจเขาคือความใจดีของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณใจดีกับเขาที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักเขาดีที่สุดอะรู้จัก dark side ของเขา ถ้าไม่ได้คุยกันหรือติดต่อกัน แต่มองว่าเขาจะไม่อดทนกับความคิดถึงอีกแล้วนะ เขาจะมีการส่งข้อความนะคะ เป็นการส่งข้อความส่งสัญญาณ หรือว่ามากดไลค์คุณ หรือว่ามา มาทำอะไรเกี่ยวกับข้อความอะ messenger อะไรเงี้ย เออ แต่ว่าจะมาแบบรวดเร็วเลยนะคะ เพราะคิดถึงอดคิดถึงไม่ไหวในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ อ่ะตัวคุณรู้สึกกับเขายังไงล่ะคะ แล้วตัวคุณรู้สึกกับเขายังไง คุณรู้สึกเครียด คุณรู้สึกเป็นทุกข์ คนคนนี้ทำให้คุณเป็นทุกข์ ก็เลยทำให้คุณนิ่ง จริงๆคุณไม่ได้หยิ่ง แต่ว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมันทำให้คุณหยิ่ง คุณต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณต้องเลือกตัวเอง คุณต้องนิ่งนะคะ คุณจะไม่แบ่งพลังงานให้เขา อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขา เขาทำให้คุณทุกข์มากอะ <coughs> มันเหนื่อย มันกังวลไปหมดกับการที่จะต้องไปควบคุม หรือว่าเขาควบคุมคุณอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ยังไงก็แบบตัดกันไม่ขาดเนาะ แต่ว่า คุณทำอะไรไม่ได้นะคะ คุณก็เลยเหมือนปล่อยเลยตามเลย ถ้าเป็นกรรมคุณก็เหมือนกับว่าโอเคก็ชดใช้กันไปนะคะ ใช้ความฉลาดใช้ความเป็นคุณนี่แหละ ในการที่จะควบคุมตัวเองหรือว่า ประคองตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่กับเขา หรือว่าความสัมพันธ์ที่กำลังเป็นอยู่กับเขา เพราะเหมือนเขาจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ เขาจะเป็นธาตุลมที่แบบเปลี่ยนความคิดได้เสมอ พลังงานเขาขึ้นมาตั้งแต่แรกคือ Queen of Swords คือการเปลี่ยนคำพูดได้เสมอ เปลี่ยนความคิดได้เสมอนะคะ นึกอยากจะพูดก็พูด นึกอยากจะทำก็ทำ ไม่คิดถึงใจคุณนะคะ อันนี้มันเลยทำให้คุณแบบเบื่อจังอะไรเงี้ย แบบรู้สึกว่าโอเคไม่วิ่งตาม คุณจำเป็นต้องอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของคุณ ส่วนเขาจะไปจะมาเรื่องของเขา ปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรมนะคะ ถ้ามันจะผูกติดกันแบบนี้ก็ผูกไป แต่คุณจะไปทำอย่างอื่น เพราะคุณไม่อยากเครียดต่อไปอีกแล้ว เพราะณขณะนี้ก็ทำให้คุณเครียดมากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม <laughs> ดูแล้วเหมือนคุณก็โอเค คุณก็มี power ของคุณเนาะ ไม่ได้ไม่ได้แบบทำให้เขามาควบคุมคุณจนเกินไป แต่แต่สิ่งที่คุณยอมคือยอมในโชคชะตานะคะ ว่าถ้าต้องเจอคนนี้โอเคก็เจอไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็คงจบกันไปเอง หรือว่าเขาเบื่อเดี๋ยวเขาก็ไปเอง หรือว่าถ้าคุณหมดใจเดี๋ยวมันก็จะจบกันไปเอง โดยที่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ แล้วก็มองดูว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะ เขาจะเป็นเหมือนเด็กที่คอยวิ่งแบบ หาแบบวิ่งรอบ คนเป็นพ่อเป็นแม่แบบต้องการนั่นต้องการนี่อะไรเงี้ย แต่ว่าคุณแบบดูจะนิ่งๆ จะไม่ทำตามความต้องการของเขานะคะ คุณก็จะแบบปล่อยให้เขาร้องไปเดี๋ยวก็เหนื่อยเองอะไรประมาณนั้นนะ อืม มาดูนะคะว่าเขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์คะ next action เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์คะ แล้วเขาจะทำต่อทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์จะติดต่อมาไหมหรืออะไรนะคะ เออ มันจะมีคำพูดมาจริงๆ ขอปิดไพ่ นะคะ nudity นะ กลัวมันโป๊นะคะ เขาจะมีการสื่อสารจริงๆนะ เป็นการสื่อสารที่ดูจริงจังนะคะ ไม่ใช่แบบมาแล้วก็ไปเหมือนแบบแค่มาจีบแล้วก็หายไป ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เหมือนเขาอยากจะได้คุณจริงๆแล้วล่ะนะคะ อยากจะ manifest สิ่งที่ตัวเองต้องการ รู้แล้วว่าตัวเองต้องการยังไง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังเป็นคำพูดอยู่นะคะ ยังไม่มีการลงมือหรือกระทำ ถ้าสมมุติว่าสัญญาว่าจะ ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณนะคะ ก็เป็นเหมือนกับ เอ่อ เหมือนเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แผนเยอะเฉยๆนะคะ ยังเป็นอะไรที่แบบแผนเยอะประมาณนั้นนะคะ อ่ะมาดูซิว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ดูซิว่าการกระทำของเขานะคะ จะมีผลกับคุณยังไง คำพูดของเขามีผลกับคุณไหม คุณไม่เอาไปใส่ใจเนาะ เพราะคุณรู้ว่าคำพูดของเขามีแค่คำพูดนะคะ มันไม่มีน้ำ มันไม่มีการกระทำ หรือว่าสิ่งที่เขาจะกระทำต่อไปอ่ะ มันแบบมันคาดหวังอะไรไม่ได้ เหมือนกับเคยคุยกันมานานมากแล้ว คุยกันมาบ่อยแล้ว แล้วก็สิ่งที่เขาทำคือมันไม่ได้มาจากความจริงใจ หรือว่าเป็นเหมือน bottom of the heart อะ ไม่ได้มาจากใต้ bottom มาจากจริงความจริงใจจากสิ่งที่มันตกตะกอน แต่มันเป็นสิ่งที่เขาแค่อยากจะพูดออกมาหรือทำออกมาเฉยๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณตั้งรับนะคะ เอามาดูแนวโน้มกันต่อไปนะคะ ว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์คืออะไรคะ ขอดูแนวโน้มในความสัมพันธ์หน่อยค่ะ แนวโน้มในความสัมพันธ์ อืม แนวโน้มในความสัมพันธ์คือ เหมือนคุณจะปล่อยนะ ปล่อยให้เขานะคะ ไปใช้เวลากับตัวเอง ปล่อยให้เขาไปใช้เวลากับครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณมุ่งหน้าไปสู่จุดที่คุณต้องการคือความสำเร็จในชีวิตอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณแบบจะไม่สนใจเขานะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้รับเหมือนได้รับความสนใจจากสื่อได้รับความสนใจจากโซเชียลหรือว่าสังคมที่คุณเป็นอยู่ หรืออาจจะเป็นในที่ทำงาน คุณอาจจะทำงานนะคะ ได้รับโบนัสหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันเลยเหมือนกับว่าตัวคุณอ่ะเหมือนจะมุ่งหน้าไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนตัวเขาก็อาจจะเหมือนกับก็เข้าใจคุณเนาะปล่อยคุณเหมือนกัน แล้วก็ไปใช้เวลากับครอบครัวของเขาหรือว่าไปอยู่คนเดียวนะคะ หรือเขามองว่าตัวคุณอะไม่ได้เห็นศักยภาพในการที่จะเป็นครอบครัวด้วยกันแล้ว ตัวเขาก็ก็เหมือนกับว่านั่งมองดูคุณนะคะ มองดูคุณ ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะคะอะดูไพ่เพิ่มนะคะ เอาคำของ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะ มันต้องการการแบบหันกลับเข้ามาแล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ ให้ ให้กับสิ่งที่อีกคนต้องการ แต่ว่าดูเหมือนว่า อีกฝ่ายก็ยังจะทำตามความต้องการของตัวเองนะคะ เหมือนเขาก็ยังจะทำตามความต้องการของตัวเองนะ เพราะดูแล้วเขาก็เป็นพลังงานที่ เอ่อเห็นความสุขของตัวเองเป็นสำคัญนะคะ ให้เวลากับคุณน้อยเหมือนเดิม ไม่ได้ให้อย่างที่ปากพูดอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนเขาไม่ได้แบบ ตื่นรู้ขนาดนั้นนะคะ ที่จะแบบเออต้องเข้าใจแล้วว่า action สิ่งหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะคะ อืม ถ้ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ก็มองว่าตัวเขาก็ยังจะเป็นคนเดิมนะ ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข คือเขาจะยึดความสุขของตัวเองเป็นสำคัญอะอืม เป็นคนที่รักตัวเองอะนะคะ ถ้าจะต้องให้คุณหรือช่วยเหลือคุณนะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า รองจากสิ่งอื่นที่เขาทำอยู่หรือมีอยู่นะคะ อ่ะขอให้ปิด สรุปนะคะ สรุปสักสามใบหน่อยซิหรือคำแนะนำนะคะคำแนะนำในสถานการณ์ช่วงนี้ที่คุณควรจะทำนะคะ สรุปคำแนะนำใน อ่ะโอเค ก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องเนาะทำเพื่อตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ รักตัวเองให้เป็นนะคะ แต่มองว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วแหละเนาะเป็น The Hierophant นะคะ สอนตัวเองได้รู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ลังเลไม่รีรอ คุณหาข้อมูลมาเยอะนะคะ คุณเก็บข้อมูลของคนนี้เยอะ หรือว่าคุณรู้อะไรมาบางอย่าง หรือว่าคุณพร้อมที่จะตัดเขา ถ้าเขา toxic เกินไปในชีวิต ก็มองดูว่าคุณพร้อมที่จะตัดนะคะ แล้วก็ไปเป็น The Hierophant ก็คือเป็นคนที่ แบบ ตัดสินใจให้กับตัวเองได้ว่าตัวเองจะไปเป็นคนแบบ เป็นที่พึ่งพากับคนอื่นงี้ก็ได้นะคะ บางคนก็ไปบวชพระนะ บางคนก็ไปเป็นครูนะ เออ ไปสอนอะไรบางอย่างที่คุณแบบมีความรู้อ่ะ คุณเป็นโค้ช เป็นโค้ชหรือเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็ไปดูดวงอย่างนี้ก็ได้นะ เออ เหมือนหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เป็นการไปช่วยคนอื่น เพื่อที่จะไม่ต้องมาโฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง คุณเหมือนอยู่ลอยอยู่เหนือปัญหาค่ะ เออ มองดูว่าคุณจะไปทำอะไรแบบนี้นะคะ อืม หรือว่าคุณจะวางนิ่งวางเฉย แล้วก็ทำตามประเพณีอย่างนี้ก็ได้เนาะทำตามความถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอ่ะมาดูไพ่นะคะ ว่าไพ่จะแนะนำยังไงนะคะ กับคนที่แบบว่า เอ่อมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนคุย คนคุยที่แบบไม่มีสถานะนะคะ สถานการณ์ที่มันแบบ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ อืม forgiving and learning ก็ดูเหมือนว่าคุณจะให้อภัยได้เนาะ แล้วก็ไปใช้เวลาในการที่จะ สร้างความ เติบโตให้กับตัวเองอะค่ะ เป็นการเรียนรู้ในชีวิตด้วย คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เขา แล้วก็ให้ตัวเองได้เติบโตนะคะ แล้วก็ไม่ คือคุณเรียนรู้ว่าความรักความสัมพันธ์อะมันต้องมีการพูดการ express เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่เหมือนคนคนนี้เขาจะแบบมามาหายหายไปไปกับกับ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกบล็อก แล้วก็ไม่ได้แบบแสดงออกถึงความรักจริงๆอะคุณอาจจะต้องการคนที่เข้ามาแล้วก็ชัดเจนกับคุณ เป็นความรักจริงๆที่ไม่ใช่เป็นแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ก็มองดูว่าคุณจะให้อภัยกับคนนี้ได้นะอ่ะมาดูไพ่ต่อ passion นะคะ เออ แต่ใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามี passion เนาะ มีการมีความรู้สึกที่แบบว่าอยากจะรักอยากจะหลงใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่คุณควรจะทำต่อไปก่อนที่จะมีคนอื่นก็มองดูว่าคุณอาจจะต้องรักตัวเองเป็นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณอาจเรียนรู้ที่จะแบบรักตัวเองจากเขาอ่ะ เหมือนเขารักตัวเอง เขาไม่ได้รักตัวเองอ่ะ เขาเห็นแก่ตัว แต่คุณก็เรียนรู้ว่าเออการเห็นแก่ตัวหรือว่าการ หรือเราไม่ต้องเห็นแก่ตัว ความรักไม่จำเป็นต้องเห็นแก่ตัวก็ได้ แต่เราถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสูญเสียอะไร หรือว่าไปทุ่มเทให้ใครเยอะเกินไป ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือทำในสิ่งที่ตัวเอง เอ่อ เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ในการที่จะรักตัวเองนะ รักตัวเองก่อน แล้วค่อยไปรักคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม มันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มรักตัวเอง แล้วก็รู้สึกเอ่อหลงตัวเองนะคะ อาจจะไม่ได้สนใจคนอื่นหรือสนใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มันจะ ความหลงไหลเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนาะ อาจจะเป็น new love นะคะ หรือว่าถ้าเขาเนี่ยกลับเข้ามานะ สานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะมีการ express หรือบอกรักคุณก็ได้นะ ถ้ามีการให้อภัยกันนะคะ อืม เพราะว่าเขามองเห็นว่าคุณเนี่ยรักตัวเองเป็นนะคะ การที่คุณนิ่งแล้วก็ไม่วิ่งตามเขาก็มันทำให้เขาเซอร์ไพรส์ก็ได้เนาะ มันยิ่งทำให้เขามี passion กับคุณอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ใดๆแล้วแต่นะคะ ให้เอาไปพิจารณาเอง คุณมี free will ว่าคุณจะทิ้งเขาหรือจะอยู่กับตัวเอง หรือว่าจะไปด้วยกันรอกันไปให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วแต่คุณเลยนะคะ อันนี้เป็นเพียง general reading entertainment นะคะ เป็นคลิปที่แค่ฟังแล้วก็ไม่รู้เป็นเรื่องราวของใคร แต่ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวของตัวเองจริงๆนะคะ ก็เข้ามาเปิดดวงนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับ หมอดูได้นะคะ ก็แต่โพสต์ คลิป ใต้ description นะคะ ช่องทางการติดต่อเนาะ การดูดวงเป็นการดูดวงแบบอัดคลิปเท่านั้นนะคะ ไม่มีการโทรเนาะ เพราะฉะนั้นก็ส่งคำถามเข้ามาแล้วเดี๋ยวหมอดูดูไพ่แบบนี้แล้วก็อัดส่งคลิปไปให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในวันนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย